ในขณะเดียวกันมือที่สามต้องการปิดงานไวเขาต้องการปิดงานไวครับแต่พอไม่มีการเลิก นะครับหรือว่ามันยังไม่มีการหย่าเกิดขึ้นในขณะที่เขาคาดหวังให้มันจบไปเนี่ยทุกๆวันนะครับยิ่งคุณยืดเวลาออกไปได้มากเท่าไหร่ครับ ทุกๆวันเขาจะมีการทะเลาะเถียงด่าชวนเลิกแล้วมันจะเริ่มบล็อกกันนะครับเขาจะเริ่มบล็อกกันเองนะครับเขาจะเริ่มบล็อกกันเขาจะเริ่มลบโซเชียลกันครับเขาจะเริ่มลบโซเชียลกันครับแล้วเขาก็จะเริ่มด่าและมันจะวนสารวนอยู่ในหุบเขาแห่งความสิ้นหวังอันนี้โดยที่เขาจะไม่มีความสุขในการคบหากันเพราะงั้นเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มันไม่จบงานไวเหมือนที่มือที่สามคาดหวังเนี่ยครับ เขาจะยิ่งรู้สึกสิ้นหวังและจะเฉลยครับว่าทำไมนะครับบางเคสมือที่สามถึงกับคิดสั้นครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องนี้สาเหตุที่มือที่สามคิดสั้น เกิดจากเขารู้สึกว่ามีความสิ้นหวังอยู่ในจิตใต้สำนึกครับเขารู้สึกว่ามีความสิ้นหวังเขารู้สึกว่ามันมีความไร้ค่าเขารู้สึกว่าเขาโดนโกหกเขารู้สึกว่าเขาโดนหลอก เขารู้สึกว่าเขาเป็นเหยื่อเขารู้สึกว่าเขาถูกกระทำครับพอเขายิ่งรู้สึกมากขึ้นเนี่ยครับมันทำให้ฮอร์โมนแห่งความเครียดหลั่งออกมามากขึ้นครับเพิ่มระดับมากขึ้นครับซึ่งมีงานวิจัยออกมานะครับจาก My Journal นะครับเรื่องนี้ งานวิจัยเขาพบว่าสมองกับกระเพาะอาหาร มันมีการติดต่อสื่อสารกันตลอดเวลาพอฮอร์โมนโคอร์ติซอลเนี่ยมันหลั่งออกมามากขึ้นทำให้กระเพาะอาหารมันไม่อยากทำงานลิ้นไม่อยากรับรสและพอมันหลั่งออกมานะครับมากขึ้นในทุกๆวันทุกๆวันมันทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงพอภูมิคุ้มกันลดลงไม่หิวอาหารสารอาหารที่จะเข้ามาทำให้สมองกระฉับกระเฉงก็ลดน้อยลง พอลดน้อยลงทำให้สติ ความรู้สึกนึกคิดหรือความยั้งคิดของคน ก็ลดน้อยลงพอลดน้อยลงบวกกับการไปฟังเพลงเศร้า นะครับเพลงอกหักเพลง hurt ท้อเศร้า fail ต่างๆยิ่งทำให้เกิดความเศร้ามากขึ้น จนทำให้กลายเป็นโรคซึมเศร้าครับพอกลายเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้นมันนำไปสู่ของการที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าในการอยู่บนโลกใบนี้ครับเลยรู้สึกว่าไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ครับนี่ก็จะเป็นจิตวิทยาที่มีบางเคสที่เป็นแบบนี้ครับคือถ้าใช้ในทางที่ดีเอาพอเหมาะพอควรนะครับความรักก็จะ ดีมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เยอะจนเกินไป มันก็จะเป็นพิษเป็นภัยต่อผู้อื่นครับ